สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับป่น บ่ได้กินข้าวกับป่นบ่แล้วดอกข่อยอะ ไฮดี้ ไฮดี้กินข้าวกับอะไรคะ ไฮดี้ เฮ้เฮ้ก่อนเร็ว เฮ้เฮ้
กินข้าว
กินข้าวกับอะไรคะ
ข้าว
อร่อยไหมคะ
ค่ะ
อร่อยค่ะ ไฮดี้กินป่นบ่ทันเป็นซื่อๆเมื่อเมืองข่อยจะให้เมืองอันนึง ฝรั่งกินไก่พี่น้องเอ้ย กระดูกมันบ่แห้น รับกรรม
Go
<laughs> ไปร้านไทยมาได้ผักลงใหม่ๆสุดยอด ผักมามือทุกวันอังคาร บ่ได้กินข้าวกับป่นตายค่ะข่อย ป๊าป๊ากินแล้ว
We stuck. We stuck.
ไม่เผ็ดหรอกลูกไก่อ่ะ
We stuck.
มันไม่สตาร์กหรอก ผักปังก็ไม่พี่น้อง ผักขา โอ้ยผักลงใหม่ๆมากข่อยลาวเอาสะใจหลาย แซ่บ ผักที่ขาดไม่ได้ ถ้ากินป่นต้องมีใบบัวบก
Mama, can you
เอาข้าวเอาข้าวเอาลูกอะ อร่อยไหมคะ กินข้าวเป็นปะ
Mm-mm. Mm-mm.
แซ่บแห้ง บ่ได้กินข้าวกับป่นบ่แล้วข่อย ให้ดิ ผักเข้ามาแต่ไทยแพงแพงหลายพี่น้อง แต่ก็อยากกิน ผัวข่อยกินข้าวกับไก่ทอด ผักเกษตรก็มีเด้อ ถั่วฝักยาวแห้งแพงแพง สามสี่ สามสี่เขาเอ่ยเป็นยัง สามสี่ฝัก ห้าฝักหกฝัก ประมาณหกฝักนี่แหละ 35 โครนเป็นเงินจากบาทปะ ประมาณ150 บาท แพงเขาอีเละ
Go! Go!
อิ่มแล้วเหรอลูก เดี๋ยวมามากินจะค่ำก่อน
Go, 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 go. Mama.
ตั้งเทียข่อยกินข้าวให้หมู่เจ้ามึงก็มีคนมาว่าข่อยอยากดังพะนะว่าห่ามึงเอ้ย กูบ่ได้อยากดังกูกินให้หมู่ให้พวกมึงซื่อ
Hej! Hej lilla snusnosen. Joho!
My favorite <laughs> หัวหอม
Flyger du?
<laughs> หัวหอมเขาเอิ้นว่าหยังก็คือภาษาอังกฤษไหม Spring onion บ่ อันน่ะผักปังแปลว่าหยังเขาก็บ่รู้คือกัน
Va?
ไม่แห้ง
Vill du upp och flyga? Ett, två,
กินข้าวกับป่นไม่แห้งพอกับลูกเขาอิ่มแล้วเขาไปเล่นกัน
tre.
มาม่าดูอยู่ลูก
Jo.
เก่ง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  เก่งหลายเก่งคือพ้องนี่เนาะ
Oho, oho. Ja. Jag får en annan. Stå upp. Stå upp. Stå upp. Ett, två, tre.
พวกข่อยก็กินไม่ยากเลย ทอดไก่ให้กินแล้วก็แล้ว กินให้เมื่อกี้คำหนึ่งเราไปดอก อืม อืมเก่งครับ
Titta hon inte på dig?
บ๊ายบาย